สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้ออีกแล้วกับบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันพุธที่ 13 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ พุทธศักราช 2563 ครับ โอ้ 67 ครับ 2567 เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงครึ่งพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้วครับ มืดแล้วครับ ใกล้สิมืดแล้ว บรรยากาศตอนค่ำครับ บ่าวบรรลุพาเลาะอีกคือเก่าแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ค่ำมานกกา หมู่นกหมู่กาก็กลับบินกลับฮังครับ เข้าหาฮังหานอนแล้วครับ บ่าวบรรลุก็มาเก็บบรรยากาศตอนแลงให้พี่น้องเบิ่งครับ เวลา 5 โมงแลงครับ 5 โมงครึ่งนี่แหละพี่น้อง สิ 6 โมงแล้ว บ่าวบรรลุมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศตอนใกล้ค่ำครับ ข้าวก็สุกหมดแล้วครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะครับ แลงนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 13 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงครึ่งพี่น้อง ใกล้ค่ำแล้วครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งครับ เป็นไงเนาะพี่น้อง ทางบ้านเกี่ยวข้าวไปครับ ทางบ้านตากแดดหาญหก สุวรรณภูมิ เพิ่นพากันผู้เกี่ยวก็เกี่ยวครับ เสียงรถเกี่ยวข้าวดังอยู่วุ่นๆ อยู่ครับ บรรยากาศใกล้ค่ำครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ชี้ฟ้าก็มีคือเก่าล่ะพี่น้อง อากาศดีพี่น้อง ข้าวก็สุกเหลืองอร่ามแล้วครับ ท่านมีลมพี่น้อง อากาศสำบายครับ มีน้ำท่งน้ำท่า สุกเหลืองเต็มหมดแล้วครับ ข้าวพร้อมที่สิเกี่ยวแล้วครับ รอแต่รถเกี่ยวครับ บ่าวบรรลุ พาเลาะเก็บบรรยากาศ ให้เบิ่งครับ บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง แลงของวันพุธที่13ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ พุทธศักราช2567ครับ เวลาอยู่นี่ก็5 โมงครึ่งครับ 16 โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วค่ำแล้ว ฝากด้วยครับฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ผมมีอย่างไรให้ครับก็จะเก็บบรรยากาศตอนเช้าตอนแลงให้เมืองครับ หวานเป็นยังไงแต่ละมือครับแต่ละเช้า แลงนี้อากาศดีครับพี่น้อง ขี่ฟ้าหลายเมืองครับพี่น้อง บรรยากาศ5 โมงครึ่งครับ ฝากติดตามช่องบ่าวลุนะครับด้วยครับ ผู้ติดตามก็570กว่าแล้วครับ สิ80แล้ว ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามครับ แต่ที่พยายามถ่ายคลิป น้ำทงน้ำทานพี่น้องเมืองทุกเช้าทุกแลงแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ